สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็ต้องหาที่ดักยิงก่อนครับ เพื่อความสะดวกสบายในการเล่นการริวครับท่านผู้ชม เราไม่ต้องออกไปยิงก็ได้ครับ ศัตรูเขาดันบนมาแล้วครับท่านผู้ชม
Okay.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ศัตรูเขาดันคอมแล้วเหรอครับเนี่ย โอ้ย เองก็มาไวเกินสหาย เจ็บไปหนึ่ง เอ้ย ไม่ได้เจ็บดิ ตายแล้ว ผมอุตส่าห์ล่อให้เพื่อให้เพื่อนยิงครับ เพื่อนเราตายซะอย่างนั้น นัดแรกผมดันไปยิงโดนกำแพงที่วางครับ แม่งเอ้ย ถ้านัดแรกโดนก็ได้คิวแล้วครับ เออ เรียบร้อยไปเพื่อน เอาดี แล้วผมรอดตายกลับมาด้วยไง แต่พูดตามตรงเลือดลดไปขนาดนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่หรอก
คำเตือน ระวังเวลา
ตั้งใจว่าจะลงครับ แต่เบรกเอาไว้ก่อน โอ้ย ถ้าโดนระเบิดเนี่ยผมโกรธเลยนะเว้ย ศัตรูเอออยู่ท่อครับ วิทยุก็มีด้วยครับ เสียงเท้าท่อมีครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมว่าเขาจะเดินเข้ามาหาผมป่ะ เออผมได้ระเบิดฟรีจนได้ครับ ตกใจนึกว่าจะตายเองแล้วซะอีกเฮ้ยเพื่อนรอด้วยครับ ให้ตายเถอะได้แต่บอกตัวเองครับว่าทำไมไม่รอก่อนไม่น่ารีบเดินขึ้นไปเลยครับท่านผู้ชม ลมเน้นๆเลยว่ะเฮ้ยไอ้โบ๊ท จะประมาท sniper เขาไม่ได้ครับเพราะเขาก็ยิงแม่นอยู่ โอ้โห ได้มาสองคิวอย่างนี้ถือว่าคุ้มว่ะเฮ้ย เป็นยังไงล่ะแล้วเจอการเลี้ยวสายดันจังหวะทีเผลอครับ ผมรู้สึกว่าศัตรูเนี่ยเขาไม่ค่อยจะดันกลางแล้วครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วผมจะแสงครับ แล้วเขามาค้างอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ยผมตกใจนึกว่าผมหลุดแล้วซะอีกนะครับหน้าตอนแรก
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เออผมตัดให้แล้วครับสหาย Very good ครับ เซียนระเบิดมันต้องยกให้พี่ไอ้น้อง
What? What the
ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมครับว่าข้างหน้าผมเนี่ยไม่มีใครเลยนะ มองซ้ายมองขวาแล้วเห็นว่าไม่มีใช่ไหมครับ เป็นยังไงครับ ในเมื่อผมไม่เห็นใครข้างหน้าเลยเนี่ย แล้วผมตายได้ยังไงวะเฮ้ย และลองสังเกตดูดีๆนะครับว่าคุณจะไม่ได้ยินเสียงปืนเลย แต่เลือดผมเนี่ยกลับลดเป็นสายน้ำซะอย่างนั้น ระบบเกมนี้เนี่ยแม่งช่างส้นตีนจริงๆนะครับเนี่ย
Special point.
ผมได้ยินเสียงฟาร์มาสอยู่นะครับ ยาวพีคมาครับ เสียงเท้าออกแล้ว แม่งเอ้ย โอ้โห จะด่าแม่งยังไงดีวะเนี่ย หัวร้อนว่ะท่านผู้ชม ตัดได้สวยเลยครับเพื่อน ไอคนที่บั๊กแม่งตายหรือยังวะเนี่ย ผมก็ไม่ได้ดูชื่อครับ เซ็งชิบหายเลยท่านผู้ชม แม่งยิงผมฟรีตั้งหลายรอบครับ พีคมาเพื่อน เออ รออยู่แล้วครับ เกิดเงินมีครับท่านผู้ชม
Double kill. Grenade.
เออ อย่างน้อยก็ได้ระเบิดฟรีครับท่านผู้ชม
Double kill.
ร้อนว่ะเฮ้ยท่านผู้ชม เอายังไงดีวะ ผมไม่สามารถที่จะดับความร้อนตอนนี้ได้แล้วนะเว้ย ผมตัดคนปกติให้แล้วครับเพื่อน
Multi-kill.
ก็มาดิวะ ถ้าไม่บั๊กผมก็เก็บหมดทีมได้เว้ย เอาที่เหลือเองจัดการเอาเองนะครับเพื่อน
Nice.
เออ ผมได้ระเบิดฟรีกับเขาสักทีหนึ่งครับ ฝากคนบักด้วยครับ คนบักผมฝากด้วยเพื่อน โอ้ย ทำไมไม่พีออกมาสักทีนึงล่ะเพื่อน
Grenade. Headshot. Headshot. Kill.
โอ้ย ตัวบั๊กผมตายแล้วท่านผู้ชม งั้นพี่ก็ใส่สุดเลยดิไอ้น้อง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงบ้างผมกับสกินกระบอกใหม่ของเจ้าปืน Galil Turquoise ซึ่งกระบอกนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีสกินอื่นสำหรับรุ่น อี วี แอล อีกแล้วนั่นเองนะครับในเกมนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะรู้สึกเซ็งพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตัวคนที่บั๊กเนี่ยเขายิงผมได้แบบง่ายดายมากเลยนะครับเสียงเท้าผมก็ไม่ได้ยินตัวละครผมก็ไม่เห็นเสียงปืนยังบั๊กอีกต่างหากนะครับให้ตายเถอะเหมือนเขาเป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะครับตัวล่องหนที่มายิงผมยังไงอย่างนั้นเลยนะสำหรับคลิปในครั้งนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ